สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจวันนี้ดังนี้ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสมเกียรติชอบผลประธานกรรมการมูลนิธิสมานคุณหญิงเบญจาแสงมะลิพร้อมคณะกรรมการมูลนิธินำพระสงฆ์และบุคคลผู้มีผลงานดีเด่นที่ได้รับการคัดเลือกจากมูลนิธิประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เฝ้ารับถวายและเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติและประกาศเกียรติคุณดังนี้สาขาพระสงฆ์ได้แก่พระวิสุทธิธรรมาจารย์บรรจงเจ้าอาวาสวัดใหม่กรงทองอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี สาขาผู้บริหารการศึกษาได้แก่นายเกรียงศักดิ์ปาพรมผู้อำนวยการโรงเรียนศรีพลทองวิทยาอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม สาขาครูภาษาไทยได้แก่นางกัลยาเนียนภาคครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอนุบาลชัยนาทอำเภอเมืองชัยนาทจังหวัดชัยนาท สาขาครูสังคมศึกษาได้แก่นางนิชาพรเมืองสิริครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนระยองวิทยาคมปากน้ำอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยอง สาขาการศึกษาก่อนประถมศึกษาได้แก่นางนฤมลเนียมหอมครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนทุ่งมหาเมฆเขตสาทรกรุงเทพมหานครสาขาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยได้แก่นายชัยประเสริฐโภคะ ผู้นำชุมชนเผ่าและผู้ใหญ่บ้านห้วยลาดหินในตำบลโปร่งอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์สงครามเหลืองทองคำประธานกรรมการแผนกสัตวแพทยศาสตร์มูลนิธิอานันทมหิดลพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์สมชัยพงษ์จันยากุล กรรมการและเลขานุการแผนกสัตวแพทยศาสตร์ ศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์อภินันท์สุประเสริฐ คณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์รุ่งโรจน์ธนาวงศ์นุเวศ คณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นำผู้ได้รับพระราชทานทุนไปศึกษาต่อ เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาดังนี้ สัตวแพทย์หญิงปิยพรเอี่ยมเจริญ ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดล แผนกสัตวแพทยศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทถึงเอก สาขาวิชาพยาธิวิทยาเปรียบเทียบ ณ มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเดวิส สหรัฐอเมริกา สัตวแพทย์หญิงปานจันทร์สิทธิเจริญชัย ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดล แผนกสัตวแพทยศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทถึงเอก สาขาวิชาพยาธิ